หลังจากสร้างความประทับใจด้วยภาพปลงผมเข้าพิธีบวชสามเณรีที่ประเทศศรีลังกา เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็กลับมาด้วยลุคใหม่ที่ทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟกับผมสั้นบ๊อบสุดทะมัดทะแมง ที่เปลี่ยนลุคให้ดูเท่ เฉี่ยว และหน้าเด็กลงแบบชัดเจน สะท้อนพลังงานของผู้หญิงยุคใหม่ที่มั่นใจและมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดปังว่า “Go crazy about me, that's my type” และ “Life is a game of energy baby” แฟนๆ แห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่น แม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ความสวยเฉียบและพลังงานของเจนี่ยังคงแรงไม่มีตก การเปลี่ยนลุคครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอดูสดใหม่ แต่ยังสะท้อนภาพของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยพลังบวก พร้อมลุยและสนุกกับชีวิตในทุกด้าน ไฮไลท์อีกหนึ่งโมเมนต์ที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ คือภาพเจนี่ในบทบาทดีเจสาวสุดคูล เปิดแผ่นอย่างมันในปาร์ตี้สุดชิล พร้อมเพื่อนรักพลอยเชอร์มาน ที่ร่วมแดนซ์แบบไม่มีแผ่ว ความสนิทและเคมีของทั้งคู่นั้น เรียกได้ว่าจัดจ้านไม่แพ้ใคร ทำเอาแฟนๆ ถึงกับหลุดคำว่า แม่ยังไงก็คือแม่กันเป็นแถว ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดสายบุญหรือสายปาร์ตี้ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็ยังเป็นผู้หญิงที่น่าติดตามเสมอ สมกับเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงตัวจริง ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็เป็นกระแสได้ตลอดเวลา